ง่ายมากทำง่ายมากอ่ะ คนทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้อ่ะ วันนี้เรามาหัดทำผัดไทยง่ายๆกับเส้นเซี่ยงไฮ้ผัดไทยตราชอแชมป์กันจ้า ดูดีสีสันน่ากินมากอ่ะ ดูเส้นดิ โอ้โห เป็นเส้นเซี่ยงไฮ้นะ น่ากินมากบอกเลย ยี่ห้อนี้บอกเลยผ่าน แค่ฉีกซอง ในนี้นะคะเขาจะมีเส้นเซี่ยงไฮ้ให้เราค่ะ แล้วก็มีน้ำซอสผัดไทยด้วย เราต้องเอาเส้นแช่น้ำไว้ก่อน สิบห้า นาทีนะ ได้เวลาตั้งเตาแล้วจ้า เติมน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยค่ะ หลังจากนั้นนะเจียวกระเทียมให้หอมเลยจ้า เอาจริงๆเวลาทำกับข้าวอ่ะ แค่เจียวกระเทียมให้หอมอ่ะ กับข้าวก็อร่อยไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ พอกระเทียมของเราเริ่มเหลืองนะ ก็ใส่หมูสามชั้นที่เราเอาไปละลายน้ำแข็งไว้ในไมโครเวฟค่ะ พอดีในตู้เย็นมีสามชั้นแช่ฟรีซอยู่ วันนี้ผัดไทยของเราก็เลยได้ใส่หมูสามชั้นจ้า ผัดหมูสามชั้นของเราให้สุกก่อนค่ะ พอหมูสามชั้นเริ่มสุกนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้ะ วันนี้เราจะใช้สองฟองนะ ทำเองกินเองจะใส่ไข่กี่ฟองก็ได้ค่ะ ขยี้นิดนึง พอไข่ของเราเริ่มสุกเราก็ใส่เส้นลงไปเลยจ้า เส้นนี้เราแช่น้ำไว้แล้วนะ สิบห้า นาที อื้อหือ หอม หอมฉุย ก็ขออภัยวันนี้ไม่มีผักเพราะว่าในตู้เย็นไม่มี พอเส้นของเราเริ่มเข้าที่นะ นี่ เวลาที่เรารอคอยก็มาถึงค่ะ ใส่น้ำซอสผัดไทยลงไปเลยจ้า นี่ โอ้ ฉ่ำมากอ่ะ ถ้าใครยังไม่รู้นะว่าเราผัดยี่ห้อไหน นี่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  เส้นเซี่ยงไฮ้ผัดไทยตาชอแชมป์จ้า จะบอกว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มนะ หลังจากที่เราใส่ซอสผัดไทยลงไปแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า สีน่ากินมากอ่ะ ดูดิ อืม นี่ขนาดไม่มีผักนะเนี่ย ว้าย ง่ายมาก ทำง่ายมากอ่ะ คนทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำได้อ่ะ อือหือ แค่นี้อะเสร็จแล้วอ่ะ ผัดไทยทำง่ายมากๆอ่ะ ดูเส้นดิ โอ้โห เป็นเส้นเซี่ยงไฮ้นะ น่ากินมากบอกเลย ยี่ห้อนี้บอกเลยผ่าน